การตั้งด่านตรวจในช่วงเทศกาลปีใหม่หรือว่าเทศกาลสงกรานต์เนี่ยควรที่จะเป็นด่านความมั่นคง ด่านที่อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในการเดินทางกลับบ้านนะฮะ แต่ก็มีตำรวจบางพื้นที่ที่อาศัยช่วงเวลานี้เนี่ยตั้งด่านตรวจและกวดขันวินัยจราจร ซึ่งจะมากวดขันวินัยจราจรอะไรกับช่วงปีใหม่ช่วงที่เขากำลังมีเทศกาลสำคัญกำลังอยากจะกลับไปฉลองกับพี่น้องประชาชนกับพี่น้องหมู่บ้านหรือว่ากับพ่อแม่ ดังนั้นการที่ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงได้เข้าไปบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำด่านตรวจแห่งหนึ่งนะครับที่จังหวัดพัทลุงบอกว่ามาตั้งด่านตรวจแบบนี้ทำไมเนี่ย เพราะว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อน ต้องรอปรับรอจ่ายค่าปรับหรือเป็นร้อยๆคนนะฮะเงินนี่เข้ามาไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่หรอกนะครับ แต่สำคัญที่สุดก็คือมันเรื่องความรู้สึกของพี่น้องประชาชนนะครับ กับการที่เขาจะไปฉลองเทศกาลสำคัญกับญาติพี่น้องกลับต้องมาจ่ายค่าปรับแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงก็จึงได้รับความชื่นชมในเรื่องนี้ครับ